ลิมบาสคอมมานี ต้องเป็น special เท่านั้น
นั่นนั่นนั่น
ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาทำมาเพื่ออะไร
เอ้าไม่เห็นไมค์มาเลย
อร่อย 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 ผมอยู่คนละแคมป์กับพี่อ่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยลืมวะเนี่ย
โนอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยไอตัวนั้นมันอยู่ไหน
ข้างล่าง
เนี่ยเหรอ
ไม่เอาบัฟอ่ะเว้ย
ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่แคมป์หนึ่ง ไปข้างล่างเนี่ย
ไหนอะไอเนี่ยเจอละเป็นคนเลยเนี่ย นะ มันอยู่ไหนวะ
เอ้าทำไม ไม่ได้แฮก XL วะ
มาเล่นเพลงไม่ถูกโน้ตก็เลยนี่ ไม่เจอ
โอเคเนี่ยหกละไปเดียว
ไม่แล้วมันอยู่นั้นจริงเหรอ
ใช่ตามผมมา
เอ้าเห็นลงเลยวะ
ไอเห็ด ต้องเอามันด้วย
ใช่แล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอมันไม่ได้อยู่ไอ้นั่นเหรอ
ไม่อยู่มันอยู่นี่
ไหนไม่เห็นมีเลย ไหนอะ ไหนวะไหนวะ
เอารอยเท้ากัน อยู่ไหน อยู่ในอันนี้แหละ มันอยู่เขตร้อน โอเคโดดเลย Let's go
ไหนวะ โหมันอยู่นู่นเลย โอ้ทะเลได้อย่างเดียวน่าจะจับมาเลี้ยงได้
ได้
นี่อยู่นี่เนี่ย
ลงมาแล้ว ไหนวะ เย่ นอน
เอ้า ไม่มีหินว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมหินให้เอง รอบหนึ่ง อ้าวแล้วหินกูว่า ไอสัตว์มีหินร่วงงี้ด้วย มันปีน
อุ้ยตายไปเนี่ย เอามันโกรธอะชิบหายละ
ช่างมัน อ๋อแรง ลืมไปว่าระเบิดแม่งแรงชิบหาย
อ๋อ โอ้ย
ฉันจะไม่ฟังเพลง
ว่ามันขึ้นชื่อสุขภาพ ว่าแต่สู้ยากกว่านะเนี่ย อุ้ย
ต้องทำให้มันลง ซึ่งมันทำยากมาก นี่ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จุดอ่อนมันอยู่ที่หางหรืออยู่ที่หัว
อุ้ยเฮีย
ให้ผมดูให้ไหมว่าจุดอ่อนอยู่ที่ไหน
จุด ถ้าจุดอ่อนก็ต้อง ว่าไม่อยากไม่เล่นดีกว่าก็เปิดดูเดี๋ยว <laughs> ย้อนนี่เฮีย
ที่จะเล่นมุกอะ
ไปละ หนีกันเดี๋ยวบึ้มใส่ อ๋อ โหมันตีทะลุเทมเพลได้ด้วยเว้ยเฮีย
ต้อง ค่อนข้างอันตราย โดยเฉพาะระเบิดตรงพื้นมัน
นี่เมื่อระเบิดมันไม่ค่อยแรงเว้ยครึ่งหลอดไอ้สัส
<laughs> ปั่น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  อ่ะ หลบ
ใครตีกูวะเนี่ยไอ้เหี้ยลอยเลยกู
หลบ พี่รู้เปล่าว่าตอนระเบิดเราสามารถกลิ้งทำให้หายระเบิดได้
นะ โลอันนี้อันโลอยู่แล้ว
อืม อ่ะ เล่นมาเองอยู่
เอาล่วงเฉยเว้ย
ล้มแล้ว
เดี๋ยวจะไปตีมือมันนะเนี่ย ตีมือในชิบหายกันนะ
ดากอนซิล
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ดากอนซิล สนามมวยลุมพินีข้าขอนำเสนอ
ทำไมมันอ่อนกว่าตัวนี้มันอีกวะตัวที่อยู่ใน special อีกวะ
อ่อนเด ก็มันยังไม่เอาจริง ไปกันเนี่ย นี่ไม่เอาไม่เอาบัฟ อะไรเก่า ไปเรา นี่จะปีนทำไมนะ
ที่ผ่านละ
เอ๊ะ โอ้ย อ้อ
เขาเรียกว่าบัสอัปคัต ไม่หาไม่เจอเฉยมันตีอะไรกันนะ
ได้อยู่ มั้ง โอ้ยอย่าตีมือดิ แง่ เอาเข้ากำแพงได้อีกนะถ้าเกิดทำได้ โอ้หลัง
Yes
สวย
<laughs>
กินก่อนดิ
โอ้โหตีมือแม่อีกอะ
อ้อย อ้อ เลิกระเบิดกูสักที ตีมือไม่ต้องใช้ เย้หนีแล้วไม่ต้องหนี ออกเก่าหัวสักทีหนึ่ง เอ๊ จะหนีไปไหน เอาไม่ด้วย อืม ชิบหายแล้ว เอาเอา
ตัวมันอ่อนกว่าใน special หรือคิดเองเนี่ย
ก็ต้องอ่อนสิ
มันดูแบบไม่ได้อย่างวะเออ
อ่า
มึงมีตายปะเนี่ย
โอ้โหหลบได้
เอาไปตีมือมัน
อย่าโอ้ยกำลังเล่นเพลงเลย ไอ้บ้านี่ นิสัยไม่ดี ขัดขวางคนกำลังล็อก
เอาล้มเฉยไป
ผมเป็นเลยผมก็เล่นเพลงอยู่ เร็วคนตีแรงขึ้น ไม่ทันอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบตาย
เติร์ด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  ดาก็อนซิลไปนะแล้วใคร อืมได้อยู่ได้อยู่ในเหมืองนี่แหละ
ตีแม่งในไฟนั่นแหละสนุก <laughs> เกิดเครียดเลย
โหดแล้วนะ ไปแล้วหนีแล้วจะไปเปิดสนามมวย ของเก๊ไม่ไปหรอก อะไรวะ โกรธแล้ว
เอาไล่เฮียมันต่อยแล้ว บึ้ม เอ้ากูเด้งออกมาข้างนอกไอ้เหี้ย
สนามมวยของกี ไอสนามมวยของกี เพราะว่าแม่งออกได้ไอสัตว์เรียบร้อย
นี่ไง
พอของ special แม่งสนามมวยแม่งจะออกไม่ได้ <laughs> ทำยังไงก็ออกไม่ได้อะ
อากาศมัน
นี่จะสัง
ฮะ
นี่สังเกตดูบรรยากาศของ special กับของธรรมดามันจะไม่เหมือนกันเลย
ไหนก็เหมือนกันอยู่นี่ออกไปได้
ไม่เหมือน
ออกไปได้ โอ้ย เก่งกาจริงไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
ไอ้กูจะตาย นั่นไง เกาะแขนซ้ายเกาะแขนขวาห้ามเกาะแขนหน้าและเกาะแขนหลัง ไปแล้ว
เอาแล้ว บึ้ม
บึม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 ไม่มีเฟนไหม
ว้าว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  ใส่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 
นี่แล้วกูจะเข้าไงอ่ะ
หายืนดูไป ยืนดูไปยืนดูไป
เข้าไปด้วย อยากอยู่ในสนามมวย
โอ้ยเฮียโดนชนแม่งตีทะลุเทมเพลอย่างเฮียเลย
ให้กูเข้าไป เอามันเข้าได้ไง อ๋อ อ๋อ
มีตายโอ้เกือบ
ใครเล่นคอนวะ สนามมวยเค ใครขี่นะ ไม่แต่ผมจำไม่ผิดว่าของธรรมดามันไม่มีเปิดสนามมวยนะ
มีไอ้เนี่ยเปิดเนี่ย ฮะ
อีคูดเล่นไม่เห็นเจอเลย
ไม่ถึงธรรมดาเลยไอตัวธรรมดานะ
นะ
ถ้าตัวธรรมดาไม่มีนะถ้าตัวแบบ
ไม่ก็ตัวนี้แหละ
ไหนนี่ดูซิ ไม่ยังไม่เคยผ่านมันเลยแต่มีอาวุธอะไรเยอะมันเลย
นั่นแหละทำไมพี่มีวะ
<laughs> ไม่รู้ยังไม่เคยผ่านเลยนะ
เน่เอออ๋อ แต่ว่า damage มันเราข้ามมันเร็วก่อนที่จะเปิดสนามมวยวะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ ไม่แต่มัน เรื่องมันเยอะอยู่นะตอนคอมจะเปิดอะ
ผมเล่นแล้วไม่เคยเจออะ
ตีกูเฉยเลย
เหมียวเอาไปเถอะ
โอ้เอ้ยแต่ภาคอะไรก็มีแมงมุมไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วสตอมเล่นได้อะ
ก็สตอมไม่ได้เล่นไหมอ่ะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาควายมาทำไง
อืม